อยู่
บ่าวอิสราเอลเด้อที่ให้แนวทางแล้วก็เป็นผู้ที่บริจาคมื้อนี้ บริจาคสมทบสร้างพญานาคให้กับหลวงพี่มีเส้น บ่าวอิสราเอลก็สมทบมา 2,000 ครับ ก็โมทนาสาธุนำบ่าวอิสราเอลนำเด้อ
สาธุครับ
ครับ พี่น้องก็งวดว่างหั้นเพิ่นก็สิคือสิบ่ถืกเด้ ถ้าเพิ่นถืกเพิ่นก็สิซอย ครับ บ่ถืกก็เอาไว้รอบหน้าเนาะ
ครับ บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยว
แล้วแต่
นำเงิน 2,000 นี่ไปถวาย
แล้วแต่จิตศรัทธาเนาะ
ครับ
แล้วแต่จิตศรัทธา เอฟซี อ้ายพองพอง หรือหลายๆ ช่อง หลายๆ เพจเนาะ
ครับ
เพื่อที่ร่วมบริจาค ก็เรียนเชิญนะครับเนาะ
ครับ เฮาก็ร่วมทำบุญนำกันเนาะ สร้างบุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปนะครับ เพื่อสิ
ครับผม
ได้ลาภนำกันนะครับ เป็นจั่งใดตัวเลขที่ปล่อยออกมาแล้ว ปล่อยก่อนหมู่เด้งวดนี้ ปล่อยก่อนเลย
จัก ไปเห็นคอมเมนต์ก็ว่าของปลอมของหยัง อิสราเอลต้องปล่อยมื้อสุดท้าย ก็บ่เข้าใจเนาะ
เออ
สิแหละ ก็บ่เข้าใจนำเขาดอก
สิละคนเฮา มันหลาย
เห็น
หลาย
เห็นแต่
หลายคน
เห็นแต่ 582 2474 มาจากไหนเพิ่นว่า เอ้า แสดงว่าบ่เบิ่งคลิป เบิ่งบ่เบิด บ่ติดตาม
คนเบิ่ง
อาจจะประมาณนั้น
คนเบิ่งคลิปบ่จบ
น่าจะแม่นครับ
คนคลิปบ่จบ บางคนก็เบิ่งแป๊บเดียว เพจปลอม เพจปลอม
บ่เบิ่งมื้อสุดท้ายเนาะ
เพจปลอมมันก็หลาย พวกเว็บ
ครับ
เพจเว็บมันก็หลาย
ผมก็ไล่เบิ่งคอมเมนต์อยู่ บางหั้นก็ไล่เบิ่งคอมเมนต์อยู่ ผมก็บ่เข้าใจเนาะ แสดงว่าบ่ได้เบิ่งทุกคลิป บ่ได้ติดตาม เพราะว่า เอ้า ก็คือบอกตรงๆ อยู่ว่า
อันสอง
2474
เออ ขนาด
มาทั้งบนทั้งล่าง เขาว่าจั่งซี้เนาะ
2474 บ่าวอิสราเอลยังบอกว่า ไปบนไปล่าง ทั้งบนทั้งล่างเด้อ บ่แม่นปักหลักเอาแต่ล่างเนาะ เอาบนเอาล่างนำ
แม่น
ก็ยังคุยในคลิปอยู่
นี่ล่ะ ก็เลย เพราะว่างบหน่อย งบหน่อยไปซื้อเจ้าอื่นบ่ งบหน่อย เจ้านี่งบเหลือหน่อยบ่
เออ งบเหลือหน่อยเด้ ก็แปลกเนาะ เออ จั่งซี้ล่ะ ให้แล้ว
ก็แปลก
มันเฮา บางคนก็ว่าซื้อบ่ได้ บางคนก็ว่าซื้อบ่ทัน บางคนก็ว่าบ่เห็นคลิป มา
แม่นครับ
คือให้ก่อนมื้อเลขออกสองมื้อพู้นเนาะ มื้อสองมื้อพู้นเนาะ
นั่นแหละเอิ้นว่าบุญวาสนาบ่ฮอด
แม่น บุญวาสนาบ่ฮอดบ่ถึง งวดนี้ก็ปล่อยก่อน ปล่อยก่อนก็สิว่าอั้นเด้สิเนี่ยบ่าว
เอา สิอั้นก็อั้นนั่นแหล้ว เฮ็ดจั่งใดเนาะ
อยากได้ก่อนเด้เนาะ ปล่อยเลย
ก็เลขรองมาแล้วก็ เลขรองจัดให้ตามคำขอ
เออ
เข้าบ่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
แม่น เข้าบ่เข้าอีกเรื่องหนึ่ง จักถืกบ่ถืกมันก็บ่ฮู้แล้วเนาะ เพราะเฮาก็
ครับ
เดาไว้อยู่คนเนาะ เดาไว้ 15 มื้อเนาะ มันเดาถืกมันก็
ผมก็
มันก็โคตรแม่นเลยแหละ เดาไว้ 15 มื้อเนาะ
เพราะมันเป็นเลขสูตรเข้ามาอยู่ ผมก็เฮ็ดมาเรื่อยล่ะ แต่งวดก่อนน่ะ มันเฉียด
มันเฉียด มัน 56 เนาะ มันออก 46 เนาะ
ครับ งวดก่อนที่ผมเฮ็ดน่ะ มันมา 47 แม่น มันออก 46 งวดก่อน
งวดนี้
บัดงวดนี้
47 กับ
ให้
97 ตามตัวเก่าแม่นบ่
แม่นครับ เพราะว่าเฮ็ดมาก็มันก็ออกมา 47 กับ 97 74 นี่ เฮ็ดมาก็ออกตัวเก่า
เฮ็ดสูตรออกมาได้ส่ำนี้แม่นบ่ สูตรสองตัวสองหางแค่นี้แม่นบ่
แม่นครับ เฮ็ดได้แค่นี้ครับ
เฮ็ดได้ ถือว่าเฮ็ดได้น้อยตัวนะ ดีนะนี่
ครับ ผมก็บ่ได้ซื้อหลายเนาะ ผมก็
แม่น
ถือว่าปล่อยออกงวดแรกเนาะ ก็เลยบ่ได้ซื้อหลาย แต่ว่าไปฟลุกไปซื้อ 26 หั่นล่ะ ลอตเตอรี่
26 ถืกลอตเตอรี่จักใบ เห็นส่งมาให้เบิ่งอยู่
ถืกหกใบครับ
16 ใบ
หกใบครับ ถืกหกใบ
ใบ 26 ถืกลอตเตอรี่สอง เอ้ย
บ่ได้ตั้ง
26 หกใบ
ครับ บ่ได้ตั้งใจซื้อดอกครับ ให้ไอ้อิหยังจิ้งหรีดหยิบให้ในของไอ้นกพัดน่ะเนาะ เขาหยิบให้ ให้เขาหยิบให้ 10 ใบ เขาหยิบให้ 926 กับ 350 บ่ถืก 26 <laughs> ดวงอยู่
ซั่นถืกทั้งบนทั้งล่างก็ซั่นน่ะ ถืกทั้ง 24 ทั้ง 26 ตัวนั้น
แม่นครับ แม่นครับ ทั้งในเว็บ ทั้งลอตเตอรี่ ทั้งใต้ดิน
เอาครับผม เอา จังใดก็
ครับ ถือว่าเป็นดวงอยู่
บ่าวอิสราเอลเด้อ ที่ให้แนวทางแล้วก็เป็นผู้ที่บริจาคมื้อนี้ บริจาคสมทบสร้างพญานาคให้กับหลวงพี่มีเส้น บ่าวอิสราเอลก็สมทบมา 2,000 ครับ ก็โมทนาสาธุนำบ่าวอิสราเอลนำเด้อ
สาธุครับ
ครับ พี่น้องก็งวดบางหันเพิ่นก็สิคือสิบ่ถืกเด้ ถ้าเพิ่นถืกเพิ่นก็สิซอย ครับ บ่ถืกก็เอาไว้รอบหน้าเนาะ
ครับ บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยว
แล้วแต่
นำเงิน 2,000 นี่ไปถวาย
แล้วแต่จิตศรัทธาเนาะ
ครับ
แล้วแต่จิตศรัทธา เอฟซี ไอ้พงพ่อง หรือหลายๆ ช่อง หลายๆ เพจเนาะ
ครับ
เพื่อที่ร่วมบริจาค ก็เรียนเชิญนะครับเนาะ
ครับ เอาก็ พี่น้องเพิ่นก็ในคอมเมนต์มันก็ถามมาอยู่เด้ สามตัวที่ได้บ่ เพิ่นว่า เดี๋ยวว่าจะ
งวดนี้น่าจะบ่ได้ให้ครับ งวดนี้น่าจะบ่ได้ให้ครับ ให้เอฟซีก็ไปจับเอาเลยครับ เอาหลักร้อย ผู้ใดมีไอ้เลขเด็ดๆ หลักร้อยเนาะ ก็มาจับใส่เอาเลยครับ
ให้มีหลักร้อย
เพราะ
แม่นๆ เด็ดนี่ ใส่เอาเลยแม่นบ่
ครับผม เพราะผมมัก มีเลขมักอยู่ มีใส่หลักร้อย แต่ว่าอาจจะเอฟซีมีแบบแนวทางไม่ดีนะ
ครับ
ก็มาจับใส่เอา
ครับผม
ก็ถ้าบ่ได้ก็จับสามตัวรวมกันเลย สามตัวมัดกันเลย อาจจะมาสามตัวเลยก็ได้ ก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้เนาะ
อันอยู่ในน่ะ วนใส่กันแม่นบ่
ครับผม อาจจะมัดใส่กันโลด รวมใส่กันเลย
อาจจะเป็น 974 หรือว่าจะเป็นอิหยังล่ะ 7497 บ่
เจ็ด แม่นครับ ครับ บางคนอาจจะตัดไปตัดกลับไปกลับมาก็อาจจะเข้าก็ได้ ก็เป็นได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเลขงามอยู่ ว่าเฮ็ดออกมาเลขงามอยู่วันนี้
ครับผม กินข้าวแลงแล้วบ่
ยังครับ ยังครับ ถอนก่อนจักหน่อยหนึ่ง
<laughs> ถอน ถอน
ครับ แก้เมื่อย แก้เมื่อย โอ้ ฮ้อน ฮ้อนหลาย
มีไอดีไลน์บ่ มีไอดีไลน์บ่ ไปหาสาวๆ ทักหา
โอ้ โอ้ย อันนี้ยังครับ อันนี้ยัง อันนี้ยัง
ยังก่อนเตะ
เดี๋ยวจะ ครับ ใจเย็น ยัง
ใจเย็นบ่
ยัง ใจเย็นครับ เอาทีละสเต็ปพอ
เอาละสเต็ปก่อนเด้
ครับ
โอเคครับผม 4797 เนาะ
ครับผม
ครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นนะ หากผมได้เดินทางไปหาหลวงพี่วินเซนต์ ก็จะได้นำเงิน 2,000 ที่บ่าวอิสราเอลบริจาคมา ก็จะได้นำไปถวายให้เพิ่นนะครับ
ครับ
ครับผม เอานะครับ ก็อนุโมทนาสาธุนำบ่าวอิสราเอลเด้อ ที่บริจาคมา 2,000 บาทนะครับ
ครับ
สมทบ
สาธุครับ
ครับ
สาธุ
ครับผม
ค่อยเข้าอีกเนาะ งวดนี้เนาะ
ครับ ขอบคุณครับ บ่าวอิสราเอล
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ